ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของจิ๊บนะคะทุกคน วันนี้นะคะจิ๊บก็มาพร้อมกับวิดีโอรวบรวมสารพัดของจาก Shopee นะคะที่ใช้แล้วคุ้มสุดๆนะคะ พวกนี้นะคะคือตัวที่จิ๊บคัดแล้วก็รวบรวมมาแล้วว่ามันคุ้มค่าจริงๆค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go อ่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเคสคอมพิวเตอร์ค่ะ มันไม่ได้แบบเปื้อนมาจากโรงงานนะคะ จิ๊บอะมาทำเปื้อนเองหกเองนะคะ มองข้ามเขาไปนะ แต่ว่าเคสคอมอันนี้ที่จิ๊บชอบมากนะคะ คือถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นในแบบสีจริงๆอะมันจะแบบเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็จะเป็นสีที่เบจเบจอมเทาหน่อยนึงนะคะ มีความสุภาพมาก วัสดุของเขาก็โอเคนะคะ คือมันก็แบบสมราคาของเขาเนาะเขามีอันนี้แถมมาให้ด้วยทุกคน จิ๊บแบบเป็นคนที่แบบชอบทำงานไปด้วยชอบกินขนมไปด้วยนะคะ มือมันก็จะแบบเปื้อนแป้นทุกคน แล้วมันก็จะทำให้แบบแป้นของเรามีความเหนียวอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเขาให้ซิลิโคนตัวเนี้ยมาแถมมาด้วยอ่ะก็เลยดี ที่ชอบของร้านเนี้ยเพราะว่าซิลิโคนของเขาอะค่ะ มันมีภาษาไทยแถมมาด้วย work มากเนี่ยจะให้ดูนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็วางทับไปเลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ได้ตามสบายแล้วคือแบบเวลาปิดคอมเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เผยออกมาด้วยเนาะ แล้วสีของเขาอะคือเขามีให้เลือกหลายสีใช่ไหมแล้วซิลิโคนของเขาอะก็จะมีตามสีเลยนะคะจิ๊บว่าด้านหลังเนี่ยจะเห็นสีชัดกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแบบไม่ค่อยได้โดนแดดไม่ค่อยได้อะไร ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ มันจะเป็นสีที่แบบมีความ matte มีความตุ่นมีความแบบเหมาะกับ aesthetic ที่เราชอบอะจิ๊บก็รู้สึกว่าเออเขาคุ้มราคาดีนะ คือมันมีความแบบคงทนระดับหนึ่งนะคะ แล้วสีมันก็สวยอะไรพวกเนี้ยเอาละค่ะตัวที่2นะคะ เรายังอยู่เรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่เนาะ ตัววางฐานคอมพิวเตอร์นะคะที่ work มากๆ ตอนที่เราอะเริ่มมา work from home ใช่ปะจิ๊บก็เริ่มรู้สึกแบบปวดคอทุกคน เราก็เลยอยากหาอะไรที่มัน raise คอมพิวเตอร์นะคะ ให้เขาแบบสูงขึ้นเลยพวกเนี้ยพยายามตามหาหลายร้านมาก จนกระทั่งมาเจอร้านนี้ที่จิ๊บรู้สึกว่าดีไซน์เขาว่าตอบโจทย์จิ๊บมากๆ แล้วเวลาเราเปิดคอมทำงานนะคะเดี๋ยวจิ๊บลองเปิดให้ดู แป้นพิมพ์มันก็จะอยู่ใกล้มือของเรามากขึ้นนะคะ มันก็จะพิมพ์ง่าย แล้วเราก็จะแบบไม่ค่อยปวดข้อมือเท่าไหร่ ตรงหน้าจอเนี่ยมันก็จะแบบแหงนรับหน้ากับเราพอดีเลย แล้วตรงนี้นะที่จิ๊บชอบมากนะคะทุกคน ที่หมุนของเขาตรงเนี้ยค่ะ แข็งแรงมากฐานของเขามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ แบบกระจายน้ำหนักได้ดีนะคะ เวลาบิดอ่ะมันจะมีความแข็งนิดนึง ซึ่งตอนแรกจิ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งไปปะแต่ว่าที่หลังอ่ะเฮ้ยมัน work มากทุกคน สามารถรับน้ำหนักนะคะ ได้หลายองศามาก แล้วจิ๊บชอบตรงที่ปกติอะหลายอันที่เราจะเห็นว่าปรับได้กี่ระดับกี่ระดับกี่ระดับใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่ทั้งหมดของเนี้ยเขาหมุนได้เลยใช่ไหมคะ อยากจะพับใส่กระเป๋านะจิ๊บก็พับได้ใช่ไหมคะ อยู่แล้วแต่แบบใจเราสรรหาจะหมุนมันนะคะ ใครกำลังหาที่วางคอมแบบดีๆ แข็งแรงทนทานนะคะ สวยงามด้วยนะคะจิ๊บก็แนะนำมากๆเลยค่ะ มันคือน้องโคมไฟทุกคนที่ราคาดีมากและในขณะเดียวกันฟังก์ชันเขาโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะเปิดไฟให้ดูนะ คือมันเปลี่ยนได้ 3 สี นอกจากนี้แล้วอ่ะมันยังสามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยค่ะ โดยการที่กดค้างปึ๊บ เห็นปะที่และที่สำคัญนะคะมันเป็นแบบชาร์จค่ะทุกคน ตัวเนี้ยชาร์จครั้งหนึ่งนะ อยู่ได้นานมากทำไมมันหยึงงอจังคะ เพราะมันปรับได้ทุกคน เห็นปะ อ่ะฉันอยากจะให้เธอไปด้านนี้อ่ะพิสดารอะไรก็ได้อ่ะอย่างนี้ แค่ตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าอยากจะมีแบบไฟแบบ lighting ข้างหลังหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วจากนั้นไฟมันก็จะตกกระทบแล้วแสงแบบตรง hair light ของเราก็จะสวยขึ้นประมาณนั้น เป็นไฟอ่านหนังสือก็ได้ น้ำหนักเขาเบามากๆทุกคน เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำค่ะ อ่ะอันต่อมานะคะก็คืออันนี้ค่ะทุกคน แป้งนะคะที่เอาไว้ใส่ผมค่ะ คือจิ๊บแบบเป็นคนที่ผมมันมากใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราสระผมทุกวันอ่ะมันสามารถทำร้ายหนังศีรษะของเราได้นะคะ นอกจากนี้มันจะทำให้หนังศีรษะของเราอ่ะมีความมันขึ้นด้วยนะคะ หอมแบบหอมติดทนนะคะ แล้วมันไม่ใช่หอมแบบฉุนเกินไป ผมเนี่ยคือหายมันทันทีอ่ะพอเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวนุ่มๆอย่างนี้นะคะ แป้งสีขาวๆธรรมดาค่ะ แต่ว่ามันจะมีความละเอียดมากๆมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาเราแบบขยี้ขยี้มันก็จะแบบกลืนๆไป แล้วก็จะช่วยในการดูดซับความมันให้กับเส้นผมค่ะ อ่ะอันต่อมานะคะ ทุกคนเป็นสำหรับใครที่มีน้องๆที่บ้านนะคะ แมวหมาได้หมดเลยนะจิ๊บว่าเป็นที่ตัดขนค่ะทุกคน คือตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยน้องๆของจิ๊บที่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ไปที่ร้านเลยทุกคน แล้วเราก็เลยต้องแบบมานั่งหัดตัดขนหมาเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็น expert แล้วทุกคน <laughs> ขนชอบแยงตาบริเวณรอบปากของเขาขนที่อยู่ตรงเท้า ขนบริเวณก้นเขาอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยทุกคนตอบโจทย์มากนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเซรามิกทุกคน แล้วเวลามันตัดอะมันจะไม่บาดน้องเขาเลยนะคะ แล้วเสียงของมันนะคือเบามากๆ แล้วตรงนี้ค่ะอันเนี้ยจิ๊บเอามือแหย่ให้ดูนะ ไม่เป็นไรเลยอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ถ้ามันโดนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้องเขาจะแบบเออเจ็บอะไรนะ คือแบบซอกซอนได้ดีมาก ข้อเสียอย่างเดียวของเขานะคะ คือมันใช้ถ่านแล้วจิ๊บอยากได้อะไรที่มันใช้กับการชาร์จมากกว่า แต่ก็เออช่างมันไม่เป็นไรนะ อันนี้นะคะเป็นกระบอกฉีดสเปรย์จะได้สเปรย์ที่ละเอียดมากทุกคนละเอียดแบบ จะเอานี้มาวางก็แล้วกัน จะได้เห็นด้วย เห็นปะ อันนี้ของเขาอะสามารถกดให้มันแบบ continue ได้ด้วยนะ สมมติถ้าเรากดค้างนะคะ มันก็จะเป็นสเปรย์ที่แบบ นาน แต่เรากดแบบจึกจึกจึกมันก็จะค่อยๆออกมา ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เรายังต้องแบบเออใช้แบบสเปรย์แอลกอฮอล์ในการแบบทำความสะอาดฆ่าเชื้อ พวกแบบสินค้าต่างๆ กล่องต่างๆ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็คือแบบใช้สเปรย์พ่นเลยประมาณนี้ อันสุดท้ายนะคะอาจจะรกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็คือชั้นวางของตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเขาจะมีแบบเป็นด้ามจับนะทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จะแบบเป็นโค้งๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี 3 ชั้น แล้วจิ๊บรู้สึกว่าเขาเอามาแต่งห้องแล้วมันน่ารักมากเลยทุกคน แต่ว่าถ้าจะมีข้อเสียอย่างเดียวนะคะสำหรับจิ๊บอะก็คือเขาจะแบบมีความยกเยกนิดนึงอะทุกคน แต่ก็มันก็ราคาเท่านี้แค่นี้ก็คุ้มแล้วเข้าใจปะก็เป็นว่าวันนี้นะคะจิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ละเอียดของสเปรย์เขาปะทุกคนคือ the best ชอบมากนะคะ เดี๋ยวเธอ <laughs> ตอนนี้น้ำเต็มมาแล้วนะ